เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคุณสมบัตินะคะของเสียง ดนตรีนะคะ สักครู่นะคะครูขอขยายหน้าจอแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะคุณสมบัติของเสียงดนตรีนะคะเรามาดูกันนะคะ
ครูปางนั่งแล้วก็เปิด
เด็กๆปิดไมค์ให้ครูนะลูก คุณสมบัติของเสียงดนตรีนะคะคือเสียงเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันแต่ละเสียงนะคะเมื่อนำมาเรียบเรียงนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะด้วยเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงเบามีความนุ่มนวลมีความทุ้มนะคะ มีพลังที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติพวกนี้ล่ะค่ะจะทำให้พอเมื่อรวมวงกันแล้วเนี่ย
นิชามาแล้วค่ะ
อ๋อนิชาโอเคค่ะ
ครูค่ะมีคนเขียนหน้าจอค่ะ
ค่ะค่ะนิชามาแล้วเนาะโอเคอ่ะฟังต่อก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนำเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นเนี่ยที่มีเสียงแตกต่างกันเนี่ยมารวมกันในวงดนตรีแล้วนะคะก็จะทำให้เกิดความ ไพเราะเกิดความแปลกใหม่ของ บทเพลงมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะไปดูกันคุณสมบัติของเสียงมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเสียงสูงค่ะ เสียงสูงเนี่ยจะนึกถึงเครื่องดนตรีที่ให้เสียงสูงก็เครื่องดนตรีที่มีขนาดเล็กๆหน่อยเช่นถ้าเป็นดนตรีสากลก็เช่นไวโอลีนนะคะแต่ถ้าเป็นดนตรีไทยก็จะเป็นซอด้วงนะคะให้เสียงแหลมสูงนะคะ ต่อไปมีเสียงสูงก็ต้องมีเสียงต่ำค่ะ เสียงทุ้มต่ำเนี่ยมักจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่ นะคะมีเสียงก้องกังวานเสียงทุ้มเสียงต่ำนะคะเช่นถ้าเป็นดนตรีสากลจะอันนี้เรียกว่า double bass นะคะ double bass คนที่ทำการบรรเลงเนี่ย ปิดไมค์ลง double bass เนี่ยคนที่ทำการบรรเลงเนี่ยนะคะจะต้องยืนนะคะสีเพื่อให้เกิดเสียงนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นดนตรีไทยคือซอสามสายกับซออู้อย่างเงี้ยค่ะจะให้เสียงทุ้มต่ำนะคะ ดูก่อนนะ ต่อไปนะคะ มีเสียงสูงเสียงต่ำแล้วนะ มีลักษณะของเสียงสั้นเสียงยาวอีกเช่นกัน เครื่องดนตรีบางชนิดเนี่ย พอ บรรเลงเนี่ย บางเสียงให้เสียงที่สั้นนะคะ บางเครื่องเนี่ยให้เสียงที่สั้น บางเครื่องให้เสียงที่ยาวนะคะ เช่นถ้าเป็นเสียง ฉิ่งเนี่ย พอเวลาเราตีใช่ไหมคะ เสียงเป็นฉิ่งกับฉับใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าตียังไงใช่ไหมคะ ถ้าตีใช้ข้างๆตีนะคะ ข้างๆสันข้างๆของฉิ่งตีเนี่ย มันจะออกเสียงว่าฉิ่งใช่ไหมคะ แต่พอเอาฝาทั้งสองฝาเนี่ยมาประกบกัน เสียงจะกลายเป็นฉับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉิ่งเนี่ยจะมีทั้งเสียงสั้นเสียงยาว แต่กรณีของกรับเนี่ย กรับแบบนี้นะคะ เป็นไม้ทำจากไม้นะคะ เมื่อไม้สองชิ้นมาประกบกัน มากระทบกันเนี่ย เขาจะให้เสียงเป็นเสียงกลับกลับเสียงสั้นนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะเสียงสั้นของเครื่องดนตรีนะคะ สักครู่นะคะ มาดูกันในส่วนของลักษณะของ ดนตรีสากลนะคะ ถ้านำมารวมวงกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ สักครู่นะคะเด็กๆ ถ้านำเครื่องดนตรีที่ มีทั้ง เสียงสูงและเสียงต่ำ มาเล่นประกอบกันจะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะ ปิดไมค์นะลูก นะคะ อันนี้คือไวโอลีนนะคะ เด็กๆฟังเสียงนะ อันนี้คือเชลโล อันนี้คือดับเบิลเบสนะคะ เมื่อนำมาเล่นด้วยกันแล้วเป็นยังไง เด็กๆลองดูนะ นี่คือเสียงของไวโอลีนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเขาทุบดับเบิลเบสแทนกลอง ให้จังหวะแทนกลอง นี่คือเสียงเชลโล เด็กๆจะเห็นว่ ไวโอลินเสียงแหลมสูงกว่า อันนี้คือเสียงดับเบิลเบสค่ะ เสียงจะทุ้มต่ำที่สุด
ครูครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครูครับขอไปเข้าห้องน้ำครับ
ค่ะ อันนี้คือลักษณะของการนำเครื่องดนตรีที่มีทั้งเสียง
ครูค่ะเพลงชื่ออะไร
คุณครูครับเพราะจังเลยครับ
สูงและเสียงต่ำ ครับผม อันนี้คือการนำเครื่องดนตรีที่มีทั้งเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำมา เล่นรวมกันนะคะ
จากเสียงน่าเล่น
เด็กๆก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างของเสียงเครื่องดนตรีของแต่ละ เครื่องดนตรีแต่ละชั้น แต่ละชิ้นนะคะ ให้ความรู้สึกให้เสียงที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในวงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้เรียกว่าวงออเคสตรานะคะ วงออเคสตราเนี่ยจะมีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไวโอลิน แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เขาการ
ตูม กองครับกอง
จัดพื้นที่นั่งนะคะอ่ะเด็กๆปิดไมค์ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เขามีวิธีการแบบว่า เขาจะมีวิทยากรเนี่ยเป็นคนบอกว่าณช่วงเวลานี้เครื่องดนตรีชิ้นไหนเล่นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ สักครู่นะคะ คนนี้คือวิทยากรนะคะ วิทยากรจะเป็นผู้บอกนะคะว่า ท่อนนี้เครื่องดนตรีชนิดไหนขึ้นนะคะ และการสะบัดมือของวิทยากรเป็นการบอกความ ดังความเบาของการบรรเลง
ครูปางเบาเสียงได้ไหมคะเสียงดังค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
มีทั้งไวโอลิน มีทั้งเชลโลนะคะ แล้วก็เบส French horn นะคะ อันนี้คือ French horn ทรัมเป็ต ฟลูตนะคะ โอโบ
ครูคะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือว่าไม่ได้ยินเสียงครูลูก
ไม่ได้ยินเสียงเพลงค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะอยู่
คลาริเนตก็มีนะคะเมื่อกี้ เห็นไหมคะ ลักษณะมือของวิทยากรเนี่ยจะบอกให้ลดระดับเสียงลงนะคะ ถ้ากดมือลงคือการลดระดับเสียงลงนะคะ เบาๆค่อยๆเล่น
ครูคะมีคนเขียนหน้าจอค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูหักคะแนนท้ายคาบเองไม่เป็นไร ดูก่อนนะ
มันบังหน้าจอ
อันนี้คือลักษณะของดนตรีสากล นะคะ
เนี่ย
ขอโทษนะคะเสียงของใครสะท้อนเอ่ย
ดูนานมากเลยครับ
แป๊บนึง
ครูขาเมื่อไหร่จะได้เรียน
ก็เรียนอยู่นะคะ อ่ะปิดไมค์ก่อนลูก ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะลูก แต่ว่าครูยกตัวอย่างให้ดูเป็นลักษณะของวงดนตรีไงคะ จะได้เข้าใจว่าพอเวลาเอาเครื่องดนตรี หลายๆชนิดมารวมกันแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะของดนตรีไทย นะคะ ดนตรีไทย พอนำเครื่องดนตรีที่มีทั้งเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสั้น เสียงยาวมารวมกันแล้วจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อันนี้คือวงปี่พาทย์เครื่องห้านะคะ ให้เด็กๆดูไว้เป็นตัวอย่างก่อนเนาะนะคะ เครื่องดนตรีก็จะมีระนาดเอก ฆ้องอกใหญ่ ตะโพน กองทัด ปี่ใน แล้วก็ฉิ่ง อันนี้คือเสียงปี่ใน เด็กๆก็จะเห็นว่าแต่ละเครื่องดนตรีมีเสียงที่แตกต่างกันไปเลยนะคะ
ฟังค่ะมีคนเขียนหน้าจอมันบังอะค่ะ
คุณลบไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมวิดีโอเร็วจังคะ
ทำไมวิดีโอใกล้จบแล้วครับ
ใช่ครับ เพลงนี้สั้นครับ อันนี้คือตะโพนนะคะ อันนี้คือกองทัด
จะจบแล้ว
อันนี้คือลักษณะของวงปี่พาทย์นะคะ วงปี่พาทย์เนี่ยจะไม่มีเครื่องสายมาปนเลยนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะของเครื่องสายค่ะ เป็นเครื่องสาย เป็นวงเครื่องสาย เพราะฉะนั้นเครื่องสายล้วนๆเลย ไม่มีเครื่องดนตรีที่มีเสียงดัง เช่นระนาด ฆ้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครูครับมีคนเขียนหน้าจอครับ
อันนี้คือลักษณะของเครื่องสายนะคะ
ไม่คุยด้วย
เด็กๆค่ะเด็กๆดูนะคะ
มีคนเขียนหน้าจอครับ
ครับ
ผมเห็นลูกศร
ดูในวิดีโอค่ะ วงเครื่องสาย อันนี้เป็นเครื่องสายเครื่องคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องสายแต่ละชิ้นก็จะมากันเป็นคู่ เช่นจะเข้2ตัว ซอด้วง2ตัวนะคะ ซออู้2ตัว อันนี้คือเสียงของซอด้วงนะคะ นี่คือขลุ่ยเพียงออนะ
ครูทำไมผู้หญิงเยอะจัง
เครื่องคู่ไงลูก ซอด้วง2ตัว ซออู้2ตัวนะคะ อันนี้เรียกว่าโทนละมนานะคะ เห็นไหมเขาเปลี่ยนจากกลองทัด เปลี่ยนจากตะโพนนะคะ มาเป็นโทนละมนา เป็นกลองที่มีขนาดเล็กลง เสียงเบาลง ไม่งั้นก็จะกลบเสียงของเครื่องสายหมดนะคะ อันนี้กลับพวงนะคะ เด็กๆฟังเสียงเครื่องดนตรี
มันคุ้นๆนะคะ เพลงคล้ายๆเพลงโรงเรียนเราเลย
อ่ะนะคะ อันนี้คือเสียงของเครื่องสายจะมีความเบากว่านะคะ ต่อไป
ครูทำไมคล้ายๆเพลงโรงเรียนเราเลยอะคะ
ไม่ค่ะ ไม่เหมือนนะ อ่ะ ต่อไปอันนี้คือวงมโหรีค่ะ วงมโหรีเนี่ยเป็นการรวมกันนะคะ ระหว่าง เครื่องสายแล้วก็คือเป็นการเอาวงปี่พาทย์กับวงเครื่องสายมารวมกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องสายแล้วก็มีทั้งระนาดฆ้องอย่างเงี้ยนะคะ รวมกันเป็นวงมโหรีนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะ
มีคนเดิมด้วยครับ
ครับผม ก็จะมีเครื่องดนตรีที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นซอสามสายด้วยนะคะ อันนี้คือมโหรีเครื่องเดี่ยว แสดงว่าแต่ละเครื่องดนตรีเนี่ยชิ้นเดียวนะคะ อันนี้คือซอสามสายนะลูก อันนี้ซอด้วง
หนูว่าวงมโหรีเพราะกว่าวงอื่นนะ
แล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วแต่โอกาสที่ใช้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตไปปัสสาวะได้ไหมคะ
อันนี้ซออู้นะคะ แล้วก็โทนละมนานะคะ
ขออนุญาตไปปัสสาวะได้ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
เพลงแขกต่อยหม้อใช่ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆก็จะเห็นวิธีการบรรเลงของแต่ละเครื่องดนตรีด้วยนะคะ ลักษณะอีกอย่างที่เด็กๆจะได้เห็นก็คือ อันนี้เป็นเพลงสามชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะช้านะคะ แกะสอยหม้อสามชั้นนะคะ เด็กๆจะได้ยินเสียงว่าเครื่องดนตรีบางชิ้นเนี่ยเสียงทุ้มต่ำนะคะ บางชิ้นเนี่ยเสียงแหลมสูงพอนำมารวมกันแล้วก็ จะลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
กลายเป็นเสียงกลางเลย
ใช่ค่ะ อันนี้คือเสียงตะเข้เห็นไหม
เพลงยาว
สังเกตเวลาจะจบเพลงเขาจะค่อยๆทอด โน้ตลงอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าทอดลงนะคะ ทีนี้ ครูขอสรุปนิดนึง
ครับ
เด็กๆจะเห็นความแตกต่างนะคะว่า
คุณครูครับ
วงปี่พาทย์ค่ะว่าไงคะ
ที่ตีที่ใช้มือตีอะที่มันเป็นไม้ๆอะครับตีมือเพราะอะไรครับ มันจะออกมาเป็น
กลับค่ะเป็นกลับพวงค่ะ ตีเพื่อประกอบจังหวะเฉยๆลูกกำกับจังหวะค่ะกำกับจังหวะที่สำคัญที่สุดคือฉิ่งค่ะฉิ่งเนี่ยต้องมีอยู่ในทุกวงดนตรีนะคะ ส่วนกลองก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นกลอง เป็นวงดนตรีอะไรนะคะ กลองที่ใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นวงดนตรีอะไรนะคะถ้าเป็นวง ปี่พาทย์จะใช้กลองทัดใช้ตะโพนได้เพราะว่าเครื่องดนตรีมีเสียงที่ดังชัดเจนนะคะ มีความ เข้มแข็งนะคะแต่ว่ากรณีของเครื่องสายถ้าเป็นวงเครื่องสายเนี่ยเป็นวงที่มีเฉพาะเครื่องสายล้วนๆเนี่ยต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นโทนลามานาแบบนี้นะคะเพื่อให้เสียงกลองเนี่ยเบาลงนะคะไม่กลบเสียงเครื่องสายอย่างอื่นนะคะ แต่พอเป็นวงมโหรีแบบนี้นะคะมโหรีก็ใช้โทนลามานาเหมือนกันเพื่อไม่ให้กลบเสียงนี่ไงซออู้ซอด้วงนะคะแล้วก็ซอสามสายนะคะให้ ในการบรรเลงเนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้นเด็กๆจะเห็นความแตกต่างระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากลดนตรีสากลเนี่ยมันสามารถ create ได้ใช่ไหมคะ create คือสามารถประยุกต์ได้ ว่าในท่อนนี้จะให้ใครเล่นใช่ไหมคะแต่ดนตรีไทยเนี่ยค่อนข้างตายตัว นอกจากเป็นท่อนที่ล้อกันก็จะให้เครื่องนำเนี่ยนำเครื่องนำเช่นอะไรบ้างเช่นซอด้วง ระนาดเอกอย่างเงี้ยนะคะเป็นเครื่องนำแต่ถ้าถึงท่อนที่ล้อกันคือหมายความว่า เครื่องนำเล่นบรรทัดนี้ก่อนนะคะ สมมติเล่นบรรทัดหมายเลข1ก่อนเครื่องตามจะหยุดรอนะคะแล้วก็พอถึงจังหวะที่เครื่องนำเล่นเสร็จเครื่องตามถึงจะเล่นตามอันนี้เรียกว่าเล่นล้อกันนะคะเดี๋ยวถ้าข่าวโอกาสหน้ามีเวลาเดี๋ยวครูจะหามาให้ดูอีกนะคะ สักครู่นะคะเด็กๆ
แสนหนึ่งเผื่อได้ลดใช่ไหม เออ มันไม่ลอง
อ่ะ ทีนี้นะคะวันนี้ไม่มีการตอบคำถามนะคะครูจะให้คะแนนฟรีไปเลยสำหรับคนที่เข้าเรียนนะคะทีนี้ถ้าเด็กๆมีคำถามอะไรสามารถถามได้ตอนนี้เลยค่ะ
ครูปางใจดีจัง
ค่ะเด็กๆมีคำถามไหมเอ่ยสำหรับเรื่องที่เรียนไปวันนี้มีคำถาม
ถ้าไม่มีออกเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ มากเล
ไม่มีครับ
ยครับ
ไม่มี ไม่มีนะคะถ้าไม่มีงั้น
วันนี้สนุกมากเลยได้ฟังเสียง
หนูชอบฟังเพล
คน
เสียงแมวกับเสียงสั้นมันดูเพราะขึ้นมากเลยั
ง คร บ
สามเครื่องเล่นอ่ะที่เขาเล่นอ่ะที่มีสามคนอ่ะ
หนูฟังแล้วง่วงเลยครับ
ใช่มัน
ครับผมโอเค
ใช่
อ่ะงั้น
มันเพราะมากเลย
แต่ว่าไอ้ตรง
โอเคค่ะเด็ก
คุณครูเมื่อกี้คุณครูเห็นหนูเล่นระนาดไหม
ครับเพลงเพราะมากเลยครับ
ๆค่ะอ่ะโอเคเด็กๆค่ะงั้นถ้าเด็กๆไม่มีคำถามแล้วนะคะ
กระเป๋า
คุณครู
สำหรับเรื่องที่เรียนวันนี้เนาะก็พอเพียงแค่นี้นะคะอาทิตย์หน้าเรียนวิชา
สวัสดีค่ะ
นาฏศิลป์กันนะคะสลับสัปดาห์นะคะ
มาหาครูปาง
ครูปางค่ะ
ส วัสดี
ค่ะสวัสดี
ครูปางเห็น
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ตอนที่หนู
อุ้ยเลย
เล่นระนาดชั่วโมงัอื่น
คร บสวัสดีค่ะ
เลย
กันชั่วโมงหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ